เปิดเวทีภาคตะวันออกเฉียงเหนือพรรคการเมืองขานรับ สวัสดิการเด็กถ้วนหน้า ชูนโยบายพัฒนาศูนย์เด็กเล็ก ปรับงบเพิ่มสวัสดิการเด็ก ที่ห้องประชุมอบจ.ขอนแก่นได้เปิดเวทีรับฟังเสียงพรรคการเมืองนโยบาย สวัสดิการเด็กถ้วนหน้า ตัวแทนพรรคการเมืองร่วมเสนอนโยบายเพิ่มศูนย์เด็กเล็ก แจกเงินคุณแม่เตรียมเงินอุดหนุนเด็กถ้วนหน้า โครงการขับเคลื่อนนโยบายสวัสดิการเด็กถ้วนหน้า เตรียมเดินหน้าต่อเปิดเวทีทั่วประเทศ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมอบจ.ขอนแก่น นายธาดาพรหมสาขา ณ สกลนคร รองนายกอบจ.ขอนแก่น เป็นประธานเปิดเวทีสวัสดิการเด็กเล็กถึงเวลาถ้วนหน้า โดยมีทุกภาคส่วนและประชาชนร่วมงานสัมมนาเป็นจำนวนมาก อาจารย์สุนีชัยรสประธานคณะทำงานเด็กรุ่นหน้าและผู้ปกครองเด็กเล็กกล่าวว่า จริงๆเรื่องนี้มีมานานแล้วแต่ไม่ได้ทั่วหน้าสักทีเราต้องอาศัยตรวจสอบความจนทำให้เด็กตกหล่นประมาณ สองล้านกว่าคน เราจึงเรียกร้องว่าให้เงินอุดหนุนเด็กถ้วนหน้า ตั้งแต่ท้องถึง หก ปี และในขณะเดียวกันเราก็ขอเพิ่มจำนวนสวัสดิการ สอง เราเรียกร้องให้พัฒนาเด็กเล็ก ขยายเวลารับเด็กลงไปจนกระทั่ง หก เดือน หนึ่ง ปี เพราะว่าเด็กอยู่นอกโรงเรียนจนมาก นี่เป็นสองเรื่องที่อยากผลักดัน นายวิรนันท์ ฮวดศรี สสเขตหนึ่ง พรรคก้าวไกลกล่าวว่า ในส่วนของการผลักดันดูแลตรงนี้ สส จะดูแลในทุกกระบวนการไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล ถ้าเราได้รับเรื่องจากพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะประเด็นเรื่องสวัสดิการทั่วหน้า เรื่องของเด็กเล็ก หรือแม้แต่เรื่องสวัสดิการผู้สูงอายุ เราก็พร้อมช่วยผลักดัน ทีมข่าว KKnews รายงาน
การการจัดงานสวัสดิการเด็กถ้วนหน้าเรื่องเล็กๆน้อยๆต้องมีนะครับความเป็นมามันคืออะไร
ทั่วหน้าใช่ไหมครับอันนี้ก็ที่บอกไปคุณใหญ่ก็บอกว่าสุดสุดท้ายแล้วคนจนมีสิทธิ์ในการ
จริงๆเราเคลื่อนมานานแล้วนะคะ
จริงๆคือผมไม่ได้พูดใหญ่นะครับคำถามที่ว่าคนจนมีสิทธิ์ไหมสิทธิ์ที่จะเข้าถึง
แล้วยังไม่ได้ทั่วหน้าสักทีหนึ่ง ตอนนี้ยังอาศัยตรวจสอบความจน
สวัสดิการ ใช่ไหมนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปในส่วนของเพราะว่า
ทำให้เด็กตกหล่นประมาณสองล้านกว่าคน เราจึงเรียกร้องว่าให้เงินอุดหนุนเด็กเล็กถ้วนหน้าตั้งแต่ท้องถึงหกปีขณะเดียวกันเราขอเพิ่มเงินจากหกร้อยบาท
เออคนจนต้องมีเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขในการตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่า นะเดี๋ยวในช่วงต่อไปนะครับก็จะเป็นการพูดถึงว่า
ข้อที่สองก็คือจะเรียกร้องให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ย
รัฐบาลชุดใหม่พร้อมจะหรือยังที่จะผลักดันให้
ขยายเวลารับเด็กลงไปจนกระทั่ง
สวัสดิการเด็กเล็กเนี่ยเป็นความทั่วหน้า
หกเดือนหนึ่งปียิ่งดี
นะครับซึ่งวาโย
เพราะว่าเด็กอยู่นอกโรงเรียนเนี่ยจำนวนมาก
ต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นสองเรื่องใหญ่
ก็จะมีทางวิทยากรสักประมาณแปดท่านนะครับก็ประกอบด้วย
ที่เคลื่อนไหวเนี่ยเพราะว่าเราเสนอไปตั้งแต่ตอนหาเสียงเลือกตั้ง
คุณสศินันท์
ทุกพรรคการเมืองจัดเวทีมาทั่วประเทศแล้ว
ธรรมนิเนียนะครับผมจาก
แต่ว่านโยบายยังไม่ออกมา
สสพรรค ก้าวไกลนะครับผมแล้วก็คุณธาดาพงษ์รักษา
ครั้งนี้จึงเป็นการรณรงค์อีกรอบหนึ่งสี่ภาคห้าภาคเราจะไป
ณสกลนครนะครับผมรอง
เพื่อจะให้เสียงสะท้อนจากพื้นที่ออกมาบอกว่า
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ยังมีเด็กตกหล่นจำนวนมากในความเป็นจริง
คุณวดาพงสมบัตินะครับผมจาก
แล้วมันส่งผลยังไงต่อเด็ก
สสอดีตพรรคเพื่อไทยนะครับ
แล้วถ้ามีศูนย์เด็กเล็กที่เราพูดกันเนี่ย
คุณมณิตารัตนเกษมชัยนะครับผมรอง
ก็จะทำให้เด็กดีขึ้นได้อย่างไร ขอเสียงสะท้อนจากเมืองอีสานวันนี้มาหลายจังหวัดของอีสาน
การนะครับหอการค้าจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็จะไปทุกภาคแบบนี้ค่ะ อันที่สองก็คือก็จะมีผู้แทนจาก
ครับแล้วก็ อาจารย์สุริชัยนะครับ
พมจ.
มีผู้แทนจาก ต่อไปอาจจะมีรัฐมนตรีเราก็จะเชิญนะคะแล้วก็มาจากสส ครั้งนี้ก็มีสส พรรคก้าวไกลแล้วก็มีสสพรรคเพื่อไทย อดีตสสแต่ว่าก็คือคนที่เคลื่อนไหวเรื่องเด็กมาตลอดความหวังของเราก็คือนายกต้องเปลี่ยนนโยบายพมต้องเปลี่ยนนโยบายขอเงินอุดหนุนเด็กเล็กถ้วนหน้าแล้วก็ดูแลเด็กให้ครบถ้วนให้เด็กตั้งแต่หกเดือนเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าสู่เรียนรู้พ่อแม่จะได้ไปทำงานมันเป็นการลงทุนทางเศรษฐกิจที่คุ้มมากอย่าไปคิดว่าการดูแลเด็กไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจ
ไม่ว่าในฐานะฝ่ายค้านเนาะหรือว่ารัฐบาลเนี่ยเราถ้าเราได้รับเรื่อง จากพี่น้องประชาชนนะครับในโดยเฉพาะประเด็นปัญหาเรื่องสวัสดิการทั่วหน้าเรื่องของเด็กเล็กนะครับหรือว่าเรื่องของสวัสดิการผู้สูงอายุอย่างเงี้ยเราก็รับมานะครับช่วยผลักดันแล้วก็ยื่นวาระกฎหมายเหล่านี้เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นวาระของประชาชนเนี่ยเข้าสภาเพื่อให้ได้รับการพิจารณาแล้วก็ผ่านออกมาเป็นกฎหมายที่คุ้มครองในเรื่องของสวัสดิการ ประชาชนนะครับทุกช่วงวัยนะครับ